สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ ทางเราจะมาสอนเพื่อนค่ะทำการเพิ่มผู้ติดตามนะคะของ TikTok นั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็ง่ายมากๆเลย อย่างแรกก็ให้เพื่อนนะคะทำการคลิกลิงก์ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนนะคะ เมื่อกดเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วค่ะ ก่อนจะใช้งานเรามาทำการสมัครสมาชิกโดยกดที่แถบสีเขียวกันก่อนค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็กรอกข้อมูลพวกนี้ให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วติ๊กฉันเป็นมนุษย์ได้เลยค่ะ แล้วสมัครเข้ามาใช้งานได้เลย หรือใครต้องการที่จะล็อกอินผ่านทาง Google ก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนทางเราค่ะมีบัญชีจะลงชื่อเข้าใช้งานเลยนะคะ เมื่อกดลงชื่อเข้ามาใช้งานเรียบร้อยแล้วก็เจอหน้าตาเว็บไซต์แบบนี้ค่ะ อย่างแรกก็ให้มาที่คำสั่งซื้อใหม่ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะก็ทำการเลือกแพลตฟอร์มที่ต้องการใช้งานได้เลยค่ะ โดยทางเราจะเลือกใช้เป็น TikTok นั่นเอง จากนั้นก็มาที่หมวดหมู่กันต่อนะคะ หมวดหมู่ก็จะมีหลากหลายหัวข้อเลย แต่หัวข้อที่เราต้องการนะคะจะเป็นการเพิ่มนะคะผู้ติดตามนั่นเองค่ะ เพื่อนก็สามารถเลื่อนลองหาดูได้เลยค่ะ อันนี้เราลองเลื่อนมาเลื่อนเราก็เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใช้เป็นบริการตัวนี้กันค่ะ จากนั้นก็มาที่บริการกันต่อค่ะ บริการก็มีหลากหลายบริการเลย ต่างกันที่เรทราคาและก็ระยะเวลาเท่านั้นเองนะคะ ส่วนทางเราค่ะเราเลือกใช้เป็นบริการตัวแรกที่มีประกัน สามสิบ วันค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็ให้มาที่ช่องลิงก์นะคะ จากนั้นก็กลับไปที่หน้า TikTok ค่ะ ทำการคัดลอกลิงก์ของช่องทางนี้มาได้เลยนะคะ เมื่อคัดลอกมาแล้วก็นำลิงก์มาวางแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่จำนวนที่ต้องการเพิ่มโดยทางเราจะเพิ่มไปนะคะหนึ่งร้อยจำนวน อันนี้ก็จะมีเวลาเฉลี่ยค่าใช้จ่ายคำนวณมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วกดสั่งซื้อได้เลย เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีแถบสีเขียวขึ้นมา นั่นหมายความว่าเว็บไซต์ได้รับการสั่งซื้อแล้วนั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาค่ะก็จะเจอออเดอร์มากมายเลยนะคะ ส่วนออเดอร์ที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นออเดอร์ใหม่ของคุณค่ะ โดยจะมีการระบุเลขออเดอร์ทางด้านนี้นะคะ วันที่เวลานะคะที่ทำการสั่งซื้อค่ะ สถานะเว็บไซต์ด้วยนะคะ หรือเพื่อนต้องการที่จะเข้าไปเช็คลิงก์นะคะ ก็สามารถคลิกคลิกตรงที่ช่องลิงก์ได้เลยค่ะ แล้วกดเข้าไปเช็คได้เลยนะคะ ระหว่างที่เราดำเนินการอยู่ค่ะ เราไปดูห้องตามทางเว็บไซต์นี้กันก่อนเลยนะคะสำหรับหัวข้อการเติมเงินของเว็บไซต์ค่ะ จะมี สอง ช่องทาง ช่องทางแรกก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ ให้อ่านคำแนะนำที่ขึ้นมาให้ครบถ้วนก่อนที่ทำการเติมเงินกันด้วยนะคะ ช่องทางนี้ค่ะจะมีค่าธรรมเนียมที่คิดเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ แต่ว่าก็จะมีการรวมยอดทั้งหมดให้กับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเติมเงินตามตามที่ระบบคำนวณมาให้ได้เลยค่ะช่องทางที่สองเป็นช่องทางคริปโตนะคะ เป็นช่องทางสกุลเงินต่างประเทศที่รองรับทุกสกุลเงินเลยค่ะ เพียงเพื่อนๆนะคะกรอกยอดเงินเข้าไปก็จะมีการแปลงค่าเงินให้แบบนี้เลยค่ะ หรือของคนอื่นๆนะคะ อาจจะมีช่องทางการเติมเงินเพิ่มขึ้นมา ก็สามารถอ่านตามคำแนะนำนะคะ แล้วก็ทำตามที่ระบบเนี่ยขึ้นมาได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นหัวข้อการติดต่อแอดมิน เพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะ แล้วเกิดปัญหาก็ให้มาที่ช่องทางนี้ได้เลย โดยให้เข้ามาสร้างตัวช่วยเหลือได้เลยนะคะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ได้เลยค่ะ เมื่อเลือกเรียบร้อยแล้วก็แจ้งปัญหาตามหัวข้อได้เลยนะคะ แล้วก็เลขออเดอร์ค่ะ ทำการกรอกให้ครบถ้วนและก็ถูกต้องนะคะ หรือใครต้องการที่จะพิมพ์ข้อความในฝ่ายในภาพก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แล้วกดส่งตัวเข้าไปได้เลย หรืออีกช่องทางหนึ่งค่ะ ช่องทาง ไลน์ โอ เอ สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เค เอ็ม โซเชียล ค่ะ หรือจะกดทางด้านบนที่เป็นรูปไลน์แล้วก็สแกนมือต่อแอดมินก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ต่อมาจะเป็นหัวข้อของการแนะนำเพื่อนค่ะ เพื่อนที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์สามารถมาคัดลอกลิงก์ทางด้านนี้ของตัวเองค่ะ ส่งต่อให้คนอื่นนะคะ หรือคนที่รู้จักให้เข้ามาใช้งานร่วมด้วยได้เลย หากมีการสมัครเข้ามาใช้งานก็ได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยเลยค่ะ และยังมีส่วนการรับชมซีรีส์หนังจีนนะคะ ซึ่งมีมากกว่า เจ็ดร้อย รายการค่ะ เพื่อนก็สามารถเข้ามารับชมกันได้แบบฟรีๆเลยนะคะ แต่ต้องใช้งานเว็บไซต์ครบ ห้าร้อย บาทเป็นต้นไปก่อนค่ะ จึงจะได้รับชมแบบฟรีๆนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเรามาดูคำสั่งซื้อกันค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เดี๋ยวเราจะกลับไปที่หน้า TikTok กันนะคะ เมื่อกลับมาแล้วให้เพื่อนดูตรงนี้ก่อนนะคะ ผู้ติดตามเนี่ยก็มีเพียงแค่ สอง ผู้ติดตามเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราทำการ refresh กันเลยค่ะ เมื่อเราทำการ refresh นะคะ ตอนนี้ยอดก็ทยอยขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ก็ขึ้นมาถึง เก้าสิบแปด ผู้ติดตามนะคะ เดี๋ยวเรา refresh ไปเรื่อยเดี๋ยวยอดก็ถึงตามจำนวนที่เราต้องการค่ะ และนี่ค่ะยอดก็ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเรา refresh อีกก็ขึ้นมาถึงเป็น หนึ่งร้อยสี่ นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นบริการทางเว็บไซต์ค่ะที่มอบกับเพื่อนๆนะคะ ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไวมากๆเลยค่ะสำหรับเพื่อนที่ต้องการเข้ามาใช้งานค่ะ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์นะคะที่ทางเราแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลองเข้ามาเล่นแล้วก็มาลองใช้งานกันดูก่อนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเทคนิคในการเพิ่มผู้ติดตามของ TikTok ก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าครั้งหน้านะคะ ทางเรามีข้อมูลที่ดีมาแนะนำอีกก็รอติดตามรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ